สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ จะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องความคิดนะคะเป็นคลื่นพลังงานค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า เรามีความคิดนะคะ ทุกคนมีความคิดเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ สังเกตก็ได้ว่าเวลาที่เราจะนั่งสมาธิหรือเวลาที่เราต้องการอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่เคยสามารถทำมันได้ เพราะว่าการที่เรานิ่ง สมองเราจะคิดอยู่ตลอดเวลา มันจะคิดนู่นคิดนี่คิดนี่คิดนู่น pop up ขึ้นมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาของมันนะคะ นั่นก็คือการที่เรานะคะ จะมีการคิดนะคะ อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้นะคะ ในการที่เราคิด มันจึงเกิดนะคะ เป็นคลื่นพลังงานขึ้นค่ะ แล้วคลื่นพลังงานนี้ล่ะค่ะ ที่มันนะคะ จะส่งออกไปนะคะ สั่นสะเทือนออกไปแล้วส่งออกไปภายนอกของเรานะคะ ดังนั้นนะคะ ภายในของเรานะคะ จึงกำหนดภายนอกของเราเสมอจากคลื่นความถี่คลื่นความคิดของเรานี่แหละค่ะ แล้วมันนะคะก็จะไปสอดคล้องกับกฎ Quantum ฟิสิกส์นะคะ ซึ่ง Quantum ฟิสิกส์นะคะ จะบอกว่า ทุกอย่างนะคะเป็นคลื่นพลังงาน แล้วพลังงานนะคะ แต่ละอย่างนะคะ มันก็จะมีคลื่นที่แตกต่างกัน อย่างความสงบก็จะเป็นคลื่นที่โค้งๆใช่ไหมคะ ความ เร่าร้อนรุนแรง ความโกรธก็อาจจะเป็นคลื่นที่ถี่ถี่ถี่นะคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณนะคะจูนคลื่นนะคะ คุณเป็นพื้นที่ของความสงบ สิ่งที่คุณนะคะคิดมันจะเป็นพลังงานแล้วมันจะปล่อยออกไปนะคะ ในจักรวาลหรือข้างนอกภายนอกของเรา มันก็จะ ไปจูนกับคลื่นนะคะ ที่เป็นคลื่นลักษณะเดียวกันแบบเดียวกันนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เรานะคะอยู่ใน vibration นั้นนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราอยู่ในคลื่นความถี่ที่อย่างเช่นเราอยู่ในความสงบนะคะ ความสุข ความที่เรา มีพลังงานดีๆ มันก็จะอยู่ในคลื่นนั้น แต่เมื่อไหร่นะคะที่ความคิดของเราเกิดความคิดลบ หรือกังวล หรือหวาดกลัวนะคะ คลื่นความถี่ในสมองของเรานะคะ มันก็จะรู้สึก กระสับกระส่ายนะคะ มันก็จะสั่งการสมองแล้วทำให้เรารู้สึกว้าวุ่นไม่เป็นตัวของตัวเอง คลื่นความถี่ก็อาจจะถี่ถี่ถี่แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะส่งแบบนั้นนะคะ คลื่นแบบนั้นออกไปนะคะ ยังจักรวาล นั่นหมายถึงว่าเราก็จะไปอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันเป็นเหมือนกัน พอเวลาที่เรานะคะส่งคลื่นแบบนั้นออกไปเราก็เลยจะพบเจอแต่คนแบบนั้นค่ะเราก็จะดึงดูดคนที่เหมือนกันกับเราคนที่คิดเหมือนกันกับเราพลังงานดีๆที่เหมือนกันกับเราวันนั้นทั้งวันค่ะเราก็เลยจะเจอแต่คนดีๆหรือว่าคนที่สงบสุขคนที่อารมณ์ดีนะคะที่เรานะคะอยากเจอมันก็จะมาเจอกันกับเรานะคะแต่วันนี้ค่ะถ้าเกิดคุณโมโหร้ายคุณคิดลบหรือคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะที่มัน negative มันไม่ไม่ work นะคะคุณก็ยิ่งจะออกไปแล้วคุณก็จะไปดึงดูดไอ้คนเหล่านั้นนะคะเข้ามาเจอคุณแล้วคุณก็จะเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันแย่ๆหรือมันยิ่งจะซ้ำร้ายเข้าไปอีกเพราะว่าการดึงดูดของคุณนะคะมันไปดึงดูดเอาคลื่นพลังงานเดียวกันนั้นเข้ามาดังนั้นนะคะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องไปเจอพอเรากำลังโมโหนี่นั่นเราเจอปัญหาขับรถไปมีรถขับปาดหน้าแล้วเราก็บ่นบ่นบ่นพึมพำไปอีกก็ไปเจอรถติดเจอรถติดอีกมาทำงานสายไปเจอเจ้านายว่าอีกนะคะแล้วก็ไปทำสิ่งที่ตัวเองอ่าต้องการไม่ทันก็กลายเป็นเสียตรงนั้นอีกเสียงานตรงนั้นอีกมันจะเห็นไหมคะว่าพอเรามีอะไรที่ลบหรือไม่ดีมันก็จะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามมาที่ไม่ดีไม่ดีแล้วก็เจออีกเจออีกเจออีกเพราะพลังงานทั้งวันคุณจูนกับคลื่นที่มันเป็นพลังงาน vibration ที่มันวุ่นวายมันลบมัน negative นะคะกับชีวิตของเราดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะถ้าเรานะคะอยากเป็นคนที่เจอแต่สิ่งดีๆหรือเรื่องดีๆที่คุณชอบสิ่งที่คุณชื่นมื่นสิ่งที่คุณพอใจสิ่งที่คุณประทับใจหรือสิ่งที่คุณอยากจะเจอแล้วคุณจะมีความสุขนะคะคุณจะต้องจูนขึ้นคือคุณจะต้องมีสติกับการคิดของคุณว่าตอนนี้คุณอยู่ในอารมณ์ไหนอยู่ในโหมดไหนนะคะแล้วถ้าเกิดคุณนะคะคิดนะคะรู้ว่าความคิดมันคือพลังงานแล้วคลื่นพลังงานมันเป็น Quantum ฟิสิกส์คลื่นเดียวกันมันจะอยู่ใน vibration เดียวกันมันจะดึงดูดสิ่งที่อยู่ในระดับเลเวลเดียวกันคลื่นเดียวกันเข้ามาเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วคุณจะกลัวค่ะคุณจะกลัวถ้าเกิดคุณคิดลบคุณคิดไม่ดีคุณคิดแล้วจะดึงดูดอะไรที่มันไม่ดีคุณจะไม่อยากคิดดังนั้นนะคะถ้าคุณรู้ตรงนี้มันจะทำให้เป็นเกราะป้องกันว่าเวลาที่เราคิดปุ๊บแล้วเราก็จะอุ้ยไม่ได้เราจะไม่คิดมันเราจะไม่คิดนะคะแล้วเราก็ดึงตัวเองกลับมาแล้วเราก็ปล่อยวางตรงนั้นไปพอเราไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแย่ๆอีกเราก็จับตัวเองนะคะว่าอ่าอุ้ยไม่ได้ เรากำลังคิดแบบนี้อยู่นะ เราก็จับตัวเองยอมรับมัน แล้วเราก็ปล่อยมันค่ะ ถ้าเรานะคะคิดแบบนี้อยู่เสมอๆนะคะ เราก็จะกลายเป็นคนที่จับตัวเองได้อยู่ตลอด จับตัวเองได้อยู่ตลอด แต่การที่จะเป็นแบบนี้ได้นะคะ คุณต้องเป็นคนที่มีสติค่ะ แล้วข่าวดีก็คือว่าสติมันจะต้องฝึก แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ตลอดตลอดเวลานะคะ ถ้าเรา ฝึก ทีนี้ไอ้สตินี้นะคะ มันจะมาจากไหน ไอ้สตินี้มันก็ทำยากอยู่ เพราะถ้าทำง่ายใครๆก็คงทำได้หมด สตินี้นะคะ มันจะมาจากการที่เรานะคะ จะต้องรู้ตัวเอง รู้เท่าทันตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วอยู่กับปัจจุบันค่ะ present นะคะ คือปัจจุบัน ณ ขณะจิต นะคะ เราก็อย่าวอกแวก คือเราอย่าไป ถ้าจิตเรามันนึกถึงอนาคต อุ๊ย ฉันไปทำงาน ฉันจะไปแล้ววันนี้จะเจออะไรนะ ฉันไปวันนี้ฉันสายแน่นอน รถติดแบบนี้ไปถึงคงจะวุ่นวาย ทำงานไม่ทันเจ้านายจะ ถูกเจ้านายว่านะคะ ลูกน้องก็จะมองไม่ดีนั่นนี่ คือพอคุณเอาจิตนะเป็นนึกถึงอนาคต อันนั้นมันคือยังไม่เกิดขึ้น นั่นก็คือคุณนะคะ ก็ไม่อยู่กับ present ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้ว แต่ถ้าเกิดเรานะคะ นึกถึงอดีต คือขับรถไปแล้วก็นึกถึงแต่เรื่องราวในอดีต อดีต เรื่องนั้นผุดขึ้น เรื่องนี้ผุดขึ้น เคยทำแบบนี้แบบนั้น แล้วมัน work ไม่ work คือผุดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ พอไปจับมันได้ เราก็นึกถึงอดีตตัวนั้นตัวนี้ คือในหัวคิดแต่เรื่องอดีต อันนั้นนะคะ ก็เป็นการที่คุณไม่ได้อยู่กับ present ง่ายที่สุดนะคะ สติก็คือคุณต้องอยู่กับปัจจุบัน คือคุณจะต้องจับตัวเองได้ว่าคุณกำลังคิดถึงอดีตนะ ตอนนี้ดึงตัวเองกลับมาแล้วอยู่กับการขับรถณขณะจิตตอนนี้คือขับรถไป เห็นรถอยู่ข้างหน้า อันนั้นเจอไฟแดง เรากำลังจะเบรก แล้วขับรถไปนะคะ มีรถคันนี้ขับสวนมา คันเรากำลังจะต้องยูเทิร์นข้างหน้าคืออยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน ณขณะจิตตลอด ตลอดเวลา ตลอดเวลา ถ้าจิตมันวอกแวก คิดไปในอนาคตก็ดึงมันกลับมา คิดไปในอดีตก็ดึงมันกลับมา อยู่อย่างนี้ตลอดค่ะ แต่คนที่จะทำตรงนี้ได้ดีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะต้องถูกฝึกมาตลอดเวลา แล้วก็จนเป็นนิสัยนะคะ ซึ่ง มันจะเกิดได้อย่างหนึ่งนะคะ คือถ้าเรา มีการฝึกสมาธินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนั่งสมาธิจึงสามารถช่วยในการที่ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุด ไม่ ไม่ใช่ดีที่สุดหรอกค่ะ แต่เป็นทางหนึ่งที่ดีนะคะ ถ้าคุณตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา คุณจับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา คุณจะอยู่กับปัจจุบัน แล้วถ้าคุณรู้ว่าปัจจุบันคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ถ้ามันคิดแล้วไม่ work กับชีวิต คิดแล้วมันลบ มันไม่ดี ไม่มีความสุข เราก็จับมันแล้วปล่อยไป แล้วเราก็มาอยู่ใน vibration ของการที่นิ่ง มีสติแยกแยะนะคะ ว่าอะไรคืออารมณ์ อะไรคือสิ่งที่เราทำ อะไรคือเราใส่ความหมายเข้าไปตีความ แล้วเราก็จับมันได้ แล้วเราก็ ดึงสติกลับมาแล้วก็อยู่กับปัจจุบันตลอด ดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันตลอดค่ะนะคะ อันนี้คือเป็นการฝึกจิตนะคะอย่างหนึ่ง แล้ววันนี้นะคะ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน แล้วเราก็ฝึกสมาธินะคะ ต่อเนื่องกันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน มันก็จะโปรแกรมจิตนะคะ ให้เราเป็นคน ที่มีสติ แล้วเราก็จะเป็นนิสัย พอถ้าเรามีนิสัยนะคะ ของการที่เราคิดแบบนี้ได้อยู่ตลอดเวลา เราจะกลายเป็นคนที่ มีการตื่นรู้ ดังนั้นนะคะ มันก็จะยากที่จะมีอะไรมากล้ำกายเรา ที่จะมีอะไรมาทำให้เรารู้พลัง มาทำให้มีอิทธิพลเหนือเรานะคะ เอาง่ายๆ ถ้าไม่มีอะไรมีอิทธิพลเหนือเรานะคะ เราก็จะอยู่ใน คนนะคะ ที่ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณตื่นรู้ คุณก็จะเลือกนะคะ สิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับคุณ สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ เป็นคนที่ มีความสุขกับชีวิต เพราะเรารู้เท่าทันตัวเอง แล้วเราไม่ให้คนอื่นมีอิทธิพลเหนือเรานะคะ เพราะถ้าอะไรก็ตามแต่นะคะ มีอิทธิพลเหนือเรา มันจะทำให้เรานะคะ ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ถ้าอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นหมายถึงว่าเราก็คือทำแบบนั้นแบบนี้ตามคนนั้นบอกคนนี้ว่าคนนี้วิจารณ์คนนี้มองมาแล้วเราก็พยายามเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้เกิดมาจากตัวเรา พอไม่ได้เกิดจากตัวเรานะคะ มันก็จะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง มันก็เลยไม่ได้เกิดจากความต้องการที่แท้จริงของเรา เราก็เลยไม่เป็นเนื้อแท้ แล้วถ้าอะไรที่มันไม่เป็นเนื้อแท้ มันก็คือการเฟกแล้วเสแสร้งแกล้งทำนะคะ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะพยายามเป็นแบบนั้นแบบนี้โดยที่มันไม่ใช่เรา ได้ตลอด แต่วันนี้ค่ะ การที่เราเป็นเนื้อแท้ของเรา มันจะทำให้เรามีพลัง ทำให้เรามีความสุข แต่มันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานนะคะ ของการที่คุณต้องเป็นคนดี เป็นคนที่อยู่ในคุณธรรม อยู่ใน คลื่นของการที่คุณเป็นคน เป็นผู้ให้จิตใจเอื้อเฟื้อการเป็นความรักนะคะ มันไม่ได้ว่าเราไม่ ไม่ คือเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวไปเอาเปรียบผู้คน เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องได้ผลประโยชน์อะไรแบบนั้น คือมันก็ต้องอยู่ใน เวของการที่เราก็ต้องตั้งมั่นในคุณธรรมนะคะ ดังนั้นนะคะ การที่จะเป็นแบบนี้ได้นะคะ คนที่จิตใจนิ่ง จะอยู่กับตัวเอง แล้วมันจะอยู่ในจิตสำนึก จิตสำนึกก็คือการรู้ผิดชอบชั่วดี เราจะกลายเป็นบังคับตัวเองอยู่ในการเป็นแบบนี้ได้ตลอด มันจะไม่ออกนอกลู่นอกทาง มันจะมีสติ จับตัวเองและตื่นรู้อยู่ตลอดว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรที่เรานะคะ ต้องปฏิบัติอะไรอะไรที่เราไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ มีเป็นคนดีมีคุณธรรม แล้วก็เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองด้วย แล้วเราจะเป็นคนชัดเจน เวลาที่ทำอะไรนะคะ เราจะเป็นคนชัดเจน เลือกอันนี้ก็คือเลือกอันนี้ จะไปอันนี้ก็คือไปอันนี้ จะทำอันนี้ก็คือทำอันนี้ แล้วก็ไม่พะวงหน้าพะวงหลัง ไม่ตัดสินใจแล้วก็ไปเสียใจในการตัดสินใจ หรือว่าไม่ไปมอง มากมายว่าคนอื่นจะคิดแบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ไม่มีความสุข ดังนั้นนะคะ การที่เราเป็นคนชัดมันจะชัดทุกเรื่อง การที่เรามีสติมันจะเป็นคนที่ชัดทุกเรื่อง ทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าวันนี้นะคะ ถ้าเรานะคะรู้ว่าความคิดมันเป็นบ่อเกิดของพลังงาน แล้วพลังงานมันก็จะส่งออกไปในข้างนอกตัวเรา แล้วมันก็จะไปหาพลังงานในคลื่นเดียวกันนะคะ Quantum ฟิสิกส์นะคะ ที่มันจะจูนคลื่นเข้าหาพลังงานเดียวกัน แล้วมันก็จะดึงดูดนะคะ สิ่งที่อยู่ใน vibration เดียวกันนะคะ ดึงดูดเข้ามาหาเรา เราเป็นเพียงแค่ สสารเล็กๆนะคะ บนโลกใบนี้ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ เป็นส่วนหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ได้แปลกแยก ไม่ได้มีอันนั้น แล้วก็แยกอันนี้ เราก็คือเป็นแปลกแยกออกมา เป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้แสดงว่าคุณคิดผิดนะคะ จริงๆแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของโลก และโลกนะคะก็มีสสารเล็กๆๆๆๆอยู่เต็มไปหมดนะคะ คือ Quantum ฟิสิกส์เนี่ยค่ะ Quantum ก็คืออนุมูลเล็กๆเล็กๆเล็กที่สุดนะคะ เล็กกว่าสสารอีกนะคะ จนเรามองไม่เห็น มันลอยอยู่ในอากาศทุกอย่างคือคลื่นพลังงานทุกอย่างคือ พลังงานคือความถี่อะไรอยู่เต็มไปหมดนะคะ สิ่งที่คุณเห็นคุณมองเห็นต้นไม้ต้นไม้ก็เป็นพลังงานนะคะ เรามองไปเห็น สุนัขวิ่งอยู่นี่ก็เป็นพลังงานนะคะ ใต้ ใต้แผ่นดินนี้นะคะคลื่นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำที่ไหลอยู่ใต้ดินหรืออะไรทุกอย่างคือพลังงานหมดค่ะ เราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ของจักรวาลแล้วเราก็เป็นพลังงานพลังงานหนึ่ง ดังนั้นนะคะ คุณต้องการอะไรคุณสั่งจิตได้ และคุณสามารถที่จะเซตทุกอย่างได้จากภายในของคุณเอง ถ้าภายในของคุณนะคะ คิดอะไรก็เหมือนคุณดึงสิ่งเหล่านั้นนะคะ เข้ามาหาตัว แล้วคุณสามารถที่จะกำหนดมันได้จากตัวเรานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะว่าจะมีอะไรนะคะที่จะให้ความรู้นะคะแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมดิฉันต้องออกมาทำคอนเทนต์นี้ต้องมาพูดเรื่องแบบนี้จิตวิญญาณ Quantum ฟิสิกส์หรือว่ากฎแห่งแรงดึงดูดหรือว่าพลังงานอะไรแบบนี้นะคะคือวันนี้ค่ะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ ไม่เคยคือเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้หรือเราก็ไม่ได้ set up เรื่องนี้แล้วเราก็ใช้ชีวิตไปวันๆอยู่ไปวันๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อวันหนึ่งนะคะเมื่อเราเกิดการศึกษาแล้วเราเข้าใจแล้วเรานำมาปฏิบัตินะคะกับตัวเองแล้วมันเห็นผลว่าเวลาที่เราคิดอะไรแล้วมันมันก็จะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นเวลาที่เรานะคะ ต้องการเซตให้ตัวเองมีความสุขเราคิดอะไรมันเหมือนบางครั้งนะคะ เราไม่ได้ไปไปอยากที่จะได้มันมากแต่เรานะคะนึกอยู่ในใจเราตลอดแล้วเราก็ไปทำสิ่งที่เราต้องทำนะคะไปเรื่อยๆแต่สิ่งนั้นนะคะมันจะกลับมาแล้วมันก็จะเจอนะคะว่ามันเป็นแบบที่เราเซตหรือคิดไว้หลายๆเรื่องนะคะดิฉันได้เจอแล้วดิฉันก็รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นดิฉันก็เลยได้เหมือนเหมือนรู้ความลับนี้นะคะซึ่งหลายๆคนนะคะก็มีการออกมาโค้ดเรื่องนี้หรือมาพูดเรื่องนี้เยอะมากนะคะแต่วันนี้ดิฉันก็เป็นคนคนหนึ่งที่จะมาเป็นหลักฐานยืนยันว่าจริงๆแล้วไอ้หลักการต่างๆเหล่านี้นะคะมันสามารถที่จะเกิดขึ้นและก็ทำได้แล้วมันก็ได้ผลค่ะแต่วันนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะคะถ้าเราเชื่อแล้วเราทำแล้วมันได้ผลมันก็ดีกับตัวเราใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไม่เชื่อเราก็ทำทุกอย่างนะคะเหมือนที่เราเคยทำมามันก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่แค่ดิฉันมาแบ่งปันในสิ่งที่ตัวเอง รู้มาแล้วก็ทำแล้วมันเกิดผลลัพธ์คือสิ่งที่เราเห็นเลยคือเรากลายเป็นคนที่จับตัวเองได้เร็วแล้วเรามีความสุขดัชนีชี้วัดความสุขในชีวิตเราเพิ่มขึ้น เราอาจจะไม่ได้แบบว่านับในเรื่องของจำนวนเงินอะไรที่มันมากมายขนาดนั้นแต่ว่าความสุขที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เวลาเราคิดอะไรหรือนึกอะไรหรือหยิบจับอะไรมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการแม้แต่กระทั่งเรื่องของเงินเราไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบว่าต้องทำแล้วจะมั่งคั่งอะไรนะคะแต่เราโฟกัสเรื่องความสุขแต่พอเราทำด้วยจิตใจที่มันมีความสุขแล้วนี่เวลาที่เราทำอะไร มันก็จะกลายเป็นดีไปหมดนึกออกไหมคะเรื่องเงินมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาอะไรต่างๆมันมันจะกลายเป็นแบบว่าปัญหามันจะไม่มีอยู่จริงพอเรานึกเราคิดอะไรเดี๋ยวมันก็มีทางนี้เปิดขึ้นพอเราคิดอะไรเดี๋ยวมันก็มีอันนี้เปิดขึ้นเดี๋ยวมันก็มีเวนี้มาให้ไปต่อมาให้ไปต่อไปต่อเสมอแบบนี้นะคะแล้วเราจะรู้เลยว่าจิตใจเรามันจะไม่ร้อนรุ่มมันจะไม่มีอะไรมามามีอิทธิพลเหนือเราแล้วทำให้เรารู้สึกไม่มีพลังเราจะสามารถเซตและกำหนดทุกอย่างได้จากตัวเราภายในเรามันจะสั่ง จิตเราได้แล้วเราก็จะ แผ่ออกมาภายนอกได้แล้วทุกอย่างมันก็จะอยู่ในการควบคุมของเรานี่แหละค่ะนะคะมันจะไม่มีอะไรมา กระทบเมื่อก่อนดิฉันก็เคยแบบเออฟังแบบนี้แล้วก็กังวลรู้สึกไม่มีพลังรู้สึกฟังอันนั้นแล้วคิดมากนี่นั่นเราก็เป็นแบบนี้ทุกคนนะคะเพราะเรายังเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาอยู่นะคะเราไม่ได้ตรัสรู้แบบว่า ไม่มีกิเลสอะไรดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าดิฉันเป็นคนที่ไม่มีกิเลสตัดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่แบบนั้นแต่เรารู้ว่าหลักการนี้มันใช้ได้ผลในหลายๆเรื่องแล้วมันก็มาในเวที่ถูกต้องแล้วเราก็จับได้ว่านี่คือทางที่ถูกนะคะเราก็เลยอยากมาทำคอนเทนต์นี้แล้วก็แบ่งปันแล้วก็รู้ว่านะคะ หลายๆคนนะคะก็พยายามที่จะหาคำตอบหรือหลายๆคนคือทำแล้วมันยังไม่สำเร็จหรือมีความทุกข์นะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดกังวลนะคะปัจจุบันนี้มันก็มีเรื่องต่างๆให้เราคิดมากมายนะคะ เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแล้วก็ เหมือนเป็นการธรรมทานช่วยเหลือธรรมทานให้การแบ่งปันอะไรแบบนี้นะคะนะคะถ้าใครรับไปแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ช่วยกดแชร์นะคะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะหรือว่าแชร์หรือบอกเล่าให้กับเพื่อนๆคนอื่นนะคะได้รับรู้แล้วก็เข้ามาติดตามมาฟังอะไรกันได้นะคะก็ YouTube Channel นะคะมนัสนันท์ผู้มีใจที่เป็นสุขนะคะแล้วก็เพจนะคะมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขใน TikTok นะคะก็คือ แอส ไอ ครูตุ๊กหกสามนะคะก็ไปติดตามกันได้นะคะก็ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะก็จะทำคอนเทนต์นี้ไปเรื่อยๆถ้าอยากให้กำลังใจนะคะก็กดติดตามกดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ฟังคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ